สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้สาวตุ้มจะพาเพื่อนๆไปเก็บผักคะน้าค่ะ ถือโอกาสไปเดินเล่นรับลมนะคะ คะน้านี้เป็นคะน้าของชาวนาชาวสวนนะคะ ที่เขาปลูกเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วเขาก็เก็บผลิตผลไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ผ่านมาปีนี้เมื่อฝนตก คะน้าก็จะงอกขึ้นมาจากเม็ดที่ร่วงหล่นเอาไว้นะคะ พอฝนตกแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมหน้าช่วงซัมเมอร์เนี่ยแหละค่ะ คะน้าก็จะงอกนะคะ นี่คือคะน้าที่สาวตุ้มเก็บใส่ถุงนะคะ ได้ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ ก็จะมีเพลี้ยนะคะ สาวตุ้มก็จะเอาน้ำส้มสายชูบ้านเราเนี่ยแหละนะคะแช่เอาไว้ 5 นาที พวกหนอน พวกเพลี้ยอะไรนี่ก็จะหลุดออกมาหมดเลยนะคะ นี่คือการล้างผักให้สะอาดหมดจดนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ พี่สาวตุ้มก็จะล้างแบบนั้นตัวหนอนตัวอะไรเนี่ยจะหลุดออกมาหมดเลยนะคะ น้ำส้มมีประสิทธิภาพในการล้างผักให้สะอาดนะคะ นี่คือสวนผักของชาวนาเขาเลยค่ะ แต่พี่สาวตุ้มก็มาเก็บนะคะที่เขียวๆที่เห็นนั้นก็คือผักคะน้ารวมทั้งผักขมด้วยนะคะแต่พี่สาวตุ้มไม่ได้เก็บผักขมนะคะ เพราะว่าก็มั่นใจแน่ๆแหละว่าเป็นผักขม แต่ว่าก็ <laughs> ไม่มั่นใจที่จะเก็บไปกินนะ ก็เก็บแต่คะน้านะคะ ผักขมเนี่ยสมัยเป็นเด็กนะ สาวตุ้มจำได้ว่าแม่เคยเก็บแบบนี้ค่ะ ไปอ่อมใส่กบนะ แต่ว่าพี่สาวตุ้มก็ไม่กล้าเก็บเนาะ ก็เก็บแต่คะน้าเย็นนี้ก็จะเอาไปผัดใส่หมูกรอบนะคะ คิดว่าน่าจะเลิศรสนะ เพราะว่าพี่สาวตุ้มเป็นคนชอบคะน้า แล้วก็เก็บเผื่อเหลือไปไว้ทำผัดซีอิ๊วด้วยนะคะ กรอบๆ แล้วก็ออกรสหวานนะคะ แล้วก็ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ คือสาวตุ้มนี่ตัดเอาแต่ยอดที่อ่อนๆ โดยที่ไม่ต้องไปบั่นทอนเลยที่บ้านนะคะ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาเดินเล่นแล้วก็เก็บผักด้วยนะคะ ซึ่งเป็นผักออร์แกนิกนะ เพราะว่าเขาคงไม่ได้ฉีดยาอะไร เพราะว่ามันเป็นข้าวฟ่างที่เขาเก็บไปแล้วด้วยนะคะ อันนี้คือต้นไม้ที่พี่สาวตุ้มมาส่อง เพราะว่านกกระจอกมานอนเต็มนะคะ เป็นพันเลยมั้งคะ เสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเต็มนะคะ
ไหนอะ
แต่ว่าพี่สาวตุ้มดูดเสียงออก เนื่องจากว่ามันมีเสียงรถนะคะ
เต็มเลย
เสียงรถเสียงดัง พี่สาวตุ้มก็เลยว่ามันรบกวน ก็เลยไม่ได้เอาเสียงนกใส่เข้าไปนะคะ ก็เลยได้เห็นแต่ว่าพี่สาวตุ้มเข้าไปส่องใต้ต้นไม้นะ
นอนแล้วเหรอ
ที่แท้ก็ไปส่องนกนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มนำความสุขเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนนะคะ
อู้
แล้วก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พี่สาวตุ้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งสีดำเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะตามมาสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ